สวัสดีครับมาพบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel ด้วยว่าอย่างหน่อยทั้งช่อง YouTube กับพี่น้องขอบคุณอย่างสูงด้วยพี่น้องเสียสละเวลาไม่ได้ครับมาติดตามเราชมขอบคุณอย่างสูงพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด subscribe นะพี่น้องมีอย่างหน่อยเลยเมนูพี่น้องอาหารบ้านเฮาพี่น้อง มักลำไยป่าพี่น้องได้กินแล้วพี่น้องอืดอืดพี่น้องปีนี้เพิ่นบ่เป็นบ่เป็นปานใดอย่างหน่อยไปหาเล่มเอา งาละหน่วยพี่น้อง งาละหน่วยงาละถ้วน มะข้อบ้านเฮาพี่น้องยั่วๆพี่น้อง อาจจะถอนแสงนะพี่น้องนะเพราะว่ามันมันแดดแห้งพี่น้องแดดจ้าหลาย อย่างหน่อยนั่งอยู่กับตอบหน่อยคือเก่าพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆกันพี่น้องมา มาแซ่บๆยั่วๆกัน กับบังลำไยป่านี่พี่น้องสีเพิ่น มะข้อพี่น้องมะข้อ สถานที่เขาคือแยงดุบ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  โอ้ย ห่อนหลายพี่น้อง นกเขากับคันเป็นบนบนอยู่นี่คันมันขึ้นมากกับแจ้งพี่น้องแล้วก็มันขึ้นมากมันก็สะท้อนแสงพี่น้อง ได้กินนะพี่น้อง มาเคาะ กินจังสีนะพี่น้องบ่ปอกเสียจานดอก แซ่บแซ่บยั่วๆจ้า อึดได้พี่น้องต้นอย่างหน่อยเคยไปเอากับบ่มี คือเอาอยู่หน้าเจ้าของมือแดงก็กอยค่ะ มือแดงสมหลายๆ นี่น้ำตลาดก็บ่มีขายพี่น้องปีนี้ กูปีเจ้าเจ้าจะเอามาขายถึงหัวปีตอนนี้ของยางหน่อยเป็นพันบาทพี่น้อง มาได้เป็นอย่างเด้อมากินมันลำไยปาล์มกัน กูปีเพิ่นจะเป็น ผัวเป็นแซงพี่น้องเอามา งาเดียวกับพวกกิน ปีนี้บ่ค่อยมีพี่น้องอึด อยู่ทงข้างกันเขาจะมีสามสี่ต้นของเขาเจ้าก็บ่เป็นพี่น้อง อู้ยอากาศ แดดขึ้นสิเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง โผดโพผู้ดองผู้งาน ปานกับบ่แม่นยาม บ่แม่นยามฝนบ่แม่นยามดินชุ่มชื้นพี่น้อง ฮ้อนทั้งยามเว็นฮ้อนทั้งยามคืน แซ่บพี่น้องแซ่บ สุดล้ำ เสียงเอียงพี่น้องมัน เสียงฝาห้องคือเสียงเครื่องบินมัน คือหึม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  ฮ้อนมาเป็นอาทิตย์พี่น้องน้ำให้หน้ากระบกหมด มาซดนำกันแซ่บๆยั่วๆจ้า ผู้เฒ่าเขาเจ้าก็ กินกับข้าวแล้วเพียงเด้อ เขาเจ้าว่า มันแซ่บ อาจจะเป็นเสียงฝาห้องพี่น้อง คือสู้เป็นเสียงเครื่องบินดอก ถ่ายคลิปเดียวอย่างหน่อยจะไปง่วงเขาคอกพี่น้อง พี่น้องมามาสดกันพี่น้องมามาข้อมาข้อพี่น้องมาข้อ ยั่วยั่ว อย่าสิกวนหลายเด้อไก่เด้อแฮงฮ้อนแฮงเอาอยู่ มาพี่น้องมาสดนำกัน เสียงฟ้าฮ้องอีเจ้าพี่น้อง ฮ้องทางเหนือ เพิ่นสิแฮงมื้อแลงบ่พี่น้อง เพราะฝนถิ่มช่วงโดนย้านฝนตกมาอาจจะฟ้าฮ้องอยู่พี่น้องเพราะว่ามันกับ ฝนมันถิ่มช่วง โสไก่ก็กวนๆพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวก็ตำกล้องก็โงย ฟังเสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง อู้แซ่บคัก ได้กินเด้อพี่น้องปีนี้ได้กินแล้ว มะค้อมะค้ออาหารอีสานบ้านเราคือว่าลำไยป่า ไก่กวนพี่น้องไก่กวน ให้จริงต้องปอก จึงสิพี่น้องมาสดสดกินโลดจั่งบ่เสียเวลาเนาะ โซโซ เอา ก็ไม่กวนเนาะไก่กระไดเนาะ เอาซะเนาะ ย่างบ่พี่น้องย่างเป็นโตซะเนาะ มาพี่น้องมา มาซกเล็กมาข้อน้ำกันบานนี่มาเด้อพี่น้องเอ้ย เต็มถ้วยของหวานเด้อ แซ่บๆยั่วๆน้ำกันเด้อ ผู้เฒ่าเขาเจ้ากินพี่น้อง แกะมาข้อเข้าปากเราจำปลาแดกว่าซั่นเขาเจ้าว่าเขาใส่ปุ๊บโลด มอนคอดีเขาเจ้าว่า จะเป็นคือพื้นบ้านนะพี่น้องเพราะผู้เฒ่าเขาจะมักกินสิ ยามของพี่พวนพี่น้องมันอย่างเราก็พยายามสรรหาอยู่ของพี่พวน ผลไม้ตามฤดูกาลแต่แต่โซนของอย่างหน่อยมันมันสายหัวเขาเจ้าว่ามันสูงแล้วเขาจะบ่ไปขึ้นเอาแต่โซนโซนที่จะเข้าในจังหวัดพี่น้องหลายเขาเจ้าขายริมทาง แต่มันไกล โอ้ สุดยอด ความแซ่บพี่น้อง เมนูอาหารอีสานบ้านเฮา ผลไม้ป่าคือมะข้อพี่น้องคือมะข้อ พี่น้องมักคลิปนี้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นะพี่น้องเนาะจากช่องน้อยๆของคนบ้านนอกของหน้าสั่งส่งน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านอย่าลืมนะเพียงเด้อให้อกให้ใจเมนป่าอยู่เราบ่ดันกับพี่น้องก็มา เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องกดถูกใจนะพี่น้องกดกระดิ่งกดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อพอมีกำลังอกกำลังใจพี่น้องปล่อยคลิปแต่ละคลิปให้พี่น้องรับชมว่าเมนูเมนูแต่ละเมนูของอย่างหน่อยเฮ็ดอีหยังแน่ มีหยังมาให้กินพี่น้องมีหยังพาพี่น้องกินของตามฤดูกาลเพียงเนาะ บ่ว่าพวกมะขอมะพี่พวน มีมะโกพี่น้องมะโกนี่ พี่น้องบางบ้านก็จะบ่จักเห็นเนาะมะโก มันอยู่สูงพี่น้องเอาบ่ได้ต้นเป็นมะโกผงมะโกกะทิพี่น้อง มันจะกามนกอย่างกินดีดีพี่น้องเพราะมันมันเป็นมะโกกะทิพี่น้อง มันจะเป็นมะโกกะทิมะโกบ่มียางพี่น้องนั่งต้นก็มียางต้นบ่มียางพี่น้องหายากต้นบ่มียาง เอาคลิปนี้ยังเราจะลาไปก่อนพี่น้องเนาะเปียงงอเขาขอก่อนฝาห้องเพิ่มลงมาพี่น้องยานอัน เอาเขาขอขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยเก็บยังมาเบียดเบียนนอนรับเงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนสวัสดีครับ